บรรยากาศนะครับผม ช่วงแลงๆ นะครับผม เย็นๆ นะครับ ช่วงบั้งไฟลงจากรถเจ้าภาพนะครับ เทพพนมเฮาก็เหลือบั้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็เหลือบั้งสุดท้ายนะครับผม EP นี้ถือว่าให้พี่ให้น้องครับผมรับชมนะครับ บั้งไฟนะครับ จำนวนที่จะจุดภายใน 1 วันนะครับ บั้งไฟที่จุดภายใน 1 วันนะครับผม เทพพนมนั้นรับผิดชอบไป 65 บั้งนะครับ ตอนนี้เหลือบั้งสุดท้ายนะครับผม ที่จะเอาลงจากรถเจ้าภาพนะครับ พี่น้อง สุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ พี่น้อง EP นี้บอกได้เลยครับว่าน่าสนใจนะครับ 65 บั้งนะครับ เทพพนมสร้างสรรค์นะครับผม รับผิดชอบไปฐานที่ 5 นะครับ ฐานก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง มื้ออื่นพ้อกันนะครับ สิเป็นรูปลักษณ์แบบใดนะครับ เต็มที่ครับ เทพพนมสร้างสรรค์นะครับผม ฐานจุดที่ 5 นะครับผม พรุ่งนี้นะครับ ติดตามนะครับผม สิเป็นรูปลักษณ์แบบใดนะครับผม นี่คือจำนวนบั้งไฟนะครับผม ที่จะจุดในพรุ่งนี้นะครับผม คาดการณ์นะครับผม 300 กว่าเกือบ 400 บั้งนะครับ สำหรับขนาดท่อ 6 นะครับ
เกี่ยวบ่ให้ก็เดียวเลย
ครับผม ช่วงแลงๆ นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เจ้าภาพนะครับ ครับผม นี่
ชุด ครับ 400 ครับผม
ชุด 400 หรือสิเป็นชุดกุดแขกกุดแคน กุดแขกกุดแคน <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งติดตามมื้ออื่นนะครับผม สิแขนหรือแคนนะครับ
พระบอกมื้ออื่น พระเป็นผู้เหมารถมาอีก
ครับผม นี่คือช่วงเย็นๆ นะครับผม หลังจากที่เดี๋ยวไฟลงเรียบร้อยนะครับ เจ้าสุดท้ายนะครับผมคือสิบเอกชาญวิทย์ โสรมัก พร้อมกับ ส.บุญหลาย ปาสดนะครับ ก็คือเอาลงไปที่เรียบร้อยนะครับผม ทีมงานก็จะได้อวยนะครับผม หันกลับไปบ้านนะครับ ก็จะได้อวยไปนะครับ เพราะตอนนี้ก็คือบั้งสุดท้ายนะครับผม มาลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทีมงานเทพพนมนะครับ สิบเอกนะครับผม ชาญวิทย์ โสรมักนะครับ บุญหลาย ปาสด เอิ้นเพิ่น เพิ่นก็ว่าแต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นนะครับ นี่ครับบั้งสุดท้ายนะครับ 528 นะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นเจ้าภาพเพิ่นนะครับ นี่คือเต็นท์ของทีมงานเทพพนมนะครับผม 65 บั้งนะครับ ที่จะต้องขึ้นฐานหามื้ออื่นนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผม เบิ่งนำกัน ติดตามนำกันนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะครับ เริ่มจุดนะครับผมในเวลานะครับ 7 โมงเช้านะครับ ขึ้นฐาน 6 โมงเช้านะครับ เริ่มล้างตี 4 หาตี 5 นะครับ บั้งแรกออกจากฐานนะครับ ทะยานสู่ฐานนั่นคือ 7 โมงเช้านะครับ ออกจากฐานนะครับผมคือ 7 โมงเช้านะครับ จนฮอดเวลาชิงถ้วยพระราชทานก็คือ 5 โมงแลงนะครับ โอ้ เอาครับผม นี่อีกเจ้าภาพหนึ่งนะครับ ต่อเตี้ยนะครับ เอียงก่อเพิ่นค่าย เอียงก่อค่ายไก่เพิ่นวางได้ก่อ ซื้อวางได้ก่อ
โอ้ เบนไก่เก่งครับ
อ๋อ เบนไก่เก่งกับหยัง
กับต่อเตี้ยปลาสดครับ
ต่อเตี้ยปลาสด โอ้ นี่บั้งไฟเพิ่นนะครับผม นี่บั้งนี้นะครับ เพิ่นว่าสิเข้าชิงถ้วยพระราชทานมื้ออื่นนะครับ สิเป็นแบบไหนนะครับ รูปลักษณ์นะครับ เพิ่นมั่นใจว่าทีมงานเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ พรุ่งนี้รอดูกันนะครับ โอ้ ครับ 65 บั้งนะครับผม ทีมงานเทพพนมนะครับ รับผิดชอบไปนะครับผม 7 โมงเช้านะครับ ทะยานออกจากฐานนะครับ พี่น้องมาเชียร์มาชมกันนะครับผม ขนาดหน้า 6 นะครับ 60 บั้งนะครับผม ขนาดหน้า 5 บั้งนะครับ ก็คือแสนเต็มนะครับ แสนเต็มก็คือบั้งไฟนั่นนะครับผม ต้องมีน้ำหนักคือ 10 หมื่นนะครับ 10 หมื่นก็คือแสนนะครับ ส่วนทอห้านั่นเป็น 50,000 นะครับ เพิ่นเอิ้น 50,000 เนาะครับเนาะ มื้ออื่นนะครับ พี่น้องติดตามนำกันนะครับ รอเชียร์รอชมนะครับ สำหรับเทพพนมนั้นลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม 65 บั้ง ตกแต่งหางก็เรียบร้อยนะครับ พี่น้องเฮานะครับผมเริ่มเข้ามาเบิ่งนะครับผม เมื่อกี้ผมสอบถามนะครับผม มาจากจังหวัดชุมพรนะครับ พี่น้องนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรก็มีนะครับ ทางปากใต้นะครับ ผมก็เดินทางมาเบิ่งนะครับ เพิ่นว่าสิจูดลงทะเลบ่เฮา เพิ่นว่า <laughs> นะครับ เพิ่นก็เว้าไทยเนาะ ผมก็แปลๆ จักหน่อยหนึ่งล่ะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามานะครับผมชมในงานนะครับผม บุญบั้งไฟนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ที่อำเภอพนมไพรนะครับ เพื่อทำการนะครับผม ถวย หรือว่าถวายอีปู่มหาธาตุนะครับ วัดกลางอุดมเวทเป็นประจำของทุกๆ ปีนะครับ บั้งไฟที่เกิดจากศรัทธานะครับ มื้ออื่นมี 10 ล้านนำนะครับ 10 ล้านหนึ่งบั้ง แล้วก็บั้งไฟล้านอีกหนึ่งบั้งนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากเชียร์อยากชมนะครับ เริ่มขึ้นฐานจุดนะครับผมในเวลานะครับ 7 นาฬิกานะครับ หรือว่า 7 โมงเช้านี่คือทะยานออกจากฐานนะครับ ส่วน 6 นาฬิกานั่นคือเริ่มบั้งไฟเริ่มเข้าฐานนะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องกันแล้วกันนะครับ มาเชียร์มาชม ครับผม ช่วงแรกนะครับ แฟนๆ ก็เริ่มหลายนะครับผม นี่คือหางบั้งไฟนะครับ ที่จะจุดภายในวันเดียวนะครับ พี่น้องเฮานะครับผม ก็สิเคยเห็นกันบ่นะครับผม เทพพนมนะครับ เป็นผู้สร้างสรรค์นะครับ ครับผม ช่วงเย็นๆ นะครับผม มื้ออื่นนะครับ จะจุดนะครับ พี่น้องนะครับผม เบิ่งนำกันนะครับ เทพพนมนะครับ 65 บั้งนะครับ 65 บั้งนะครับ เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็แฟนๆ นะครับผมกำลังเข้ามาหลายนะครับ ติดตามได้มื้ออื่นนะครับ ผมงานเป็นจังไดนะครับ ก็ช่วงแลงๆ นะครับผม ย่างเบิ่งต่อนะครับ สำหรับทีมงานนะครับ ผมบ่ว่าจะเป็นเทพพนมนะครับ หรือว่าเทพเวลานะครับ ผมก็ส่ำพี่กับน้องนะครับ ผมค่ายเดียวกันนะครับ อยู่นำกันนะครับ มาเบิ่งยายอ้ายกบครับ ยายอ้ายกบเฮ็ดหยังครับผม เฮ็ดหยังครับ
มัดหัวไฟ
มัดหัวไฟครับ พอรอคือว่าซั่นวะ <laughs> โอ้ย สิไปเบิ่ง 10 ล้านเพิ่นก่อนพี่น้อง นี่ครับผม 10 ล้านนะครับ มื้ออื่นพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับ 10 ล้านนะครับผม ราคาเงินแสนกว่าบาทนะครับ กับบั้งไฟล้านนะครับ ผมเงิน 60,000 นะครับ ราคาบั้งไฟนะครับ โอ้ พี่น้อง ออนซอน 10 ล้านนะครับ ผม ใหญ่ ใหญ่เหลือเกินนะครับ บั้งไฟล้านนะครับผม แล้วกับ 10 ล้านนะครับ ใหญ่หน่อยซะเลย บ่าว บ่าว กอดให้เบิ่งกันหน่อย ใหญ่บ่บั้งไฟ จอย กอดบั้งไฟให้เบิ่งแหน่ โอ้ย หาผู้สิกอดให้ก่อน ไปจอย กอดให้ครับก่อน ตกคือจริงเจ็บจอย
ไปกวาดดูแล้ว ไปสู้รอบบ่รอด
บ่
เต็มของงูทั้งเอาออกบ่แค่หยัง
สร้างว่าเอี่ยมแฮงแล้วว่าซั่นว่าหนักหลายนะครับผม น้ำหนักนั่นบ่ต้องห่วงนะครับ เอาเบิ่งนี่ครับลูกหลานนี่
เพิ่นจะได้ของใหญ่ ของใหญ่ใช่ 10 ล้าน
นี่ครับผมกับเด็กๆ นะครับ ขนาดของบั้งไฟนะครับ ผมกับเด็กๆ นะครับ
ยิ้มหน่อย
โอ้ ใหญ่ครับผม ใหญ่เหลือเกินนะครับ พี่น้อง มื้ออื่นนะครับ ผมติดตามได้นะครับ สำหรับทางอำเภอพนมไพรเด้อพี่น้องเด้อ 7 โมงเช้านะครับ ผมทะยานออกจากฐานนะครับ นี่คือขนาดของบั้งไฟแสนหน้าหกนะครับ ผม รวมๆ แล้วนะครับ ผม 300 ถึง 400 บั้งนะครับ พี่น้องมาชมนำกันนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะ สัมภาษณ์อ้ายไส้ก่อน บักอ้ายครับ บักอ้ายครับ ถามเลยครับผม ถามเลยครับ
ว่าไง
อันบั้งไฟได้จักบั้งครับ
บั้งไฟเดี๋ยวนี้ประมาณ
80
85
85 ประมาณ 85 นะครับ อยู่จักโมงครับผม
เวลาผมก็บ่รู้เด้อ
ครับผม ผมได้ยินข่าวมาว่า 1 โมงเช้าทะยานออกจากฐานนะครับ พร้อมบ่ครับผม พร้อมบ่
มันก็ดีแล้ว 1 โมงเช้าพร้อมเลยครับ
โอ้ ครับผม ครับผม โอ้ย เพิ่นย้านแต่บั้งไฟมันจุดบ่หมดนะครับ อันนี้ปู่ผมครับ เบิ่งปู่ผมแน่ เบิ่งปู่ผมแน่ ปู่ผมครับ ปู่ผม ปู่ผม
มื้อเช้านี่เบิ่งคลิป
ไปไหนปู่เบิ่งอยู่ ปู่เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งคลิปเจ้าออกกัน บ่ เที่ยวก็ขึ้นรถไปนะ
บ่ เป็นไงปู่
บอกได้ยังว่าเขาเบิ่งเฒ่า แต่ว่าโฆษณาของไฟมันติด
ครับผม นี่ติดตามเลยนะครับ พี่น้องเขาก็มาชมติดตามนะครับ ผมจากต่างจังหวัด บ่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายนะครับ พี่น้องเขาก็เดินทางมาไกลนะครับ ผมเพื่อมาร่วมนะครับ งานประเพณีของอีปู่นะครับ มหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับ 7 โมงเช้านะครับ ผมทะยานขึ้นออกจากฐานนะครับ พี่น้องอยากเบิ่งนะครับ อยากชมก็เชิญนะครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางนะครับผม บ่ว่าสิเดินทางตั้งแต่หลังจากที่เบิ่งของผมแล้วก็เดินทางมาได้นะครับ มีทั้งวันนะครับผม เพราะบั้งไฟแสนนะครับผม รวมๆ แล้วนะครับผม 300 ถึง 400 บั้งนะครับ มายามใดก็ได้นะครับพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องทางไกลเพิ่นก็มาเบิ่งนะครับ ทางเวียงจันทน์ก็มาฮอดนะครับ หรือว่าจะเป็นทางไทยใหญ่นะครับผมก็เดินทางมาถึงนะครับผม โอ้ ขอบคุณขอบคุณนะครับ พี่น้องที่มาเที่ยวมาชมงานนำกันนะครับผม ขอเรียนเชิญหลังจากที่เบิ่งกันแล้วกันนะครับ